สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Bad Guy at School นะครับนะ ซึ่งเราบอกเลยครับเป็นเกมแปลง่ายๆก็คือเด็กเร็วที่โรงเรียนนะครับนะ ซึ่งก็คือไอหมอนี่แหละโอ้โหฉันจะแกล้งทุกคนเลย เอ้ยอันนี้ภาคไม่เหมือน ถ้าเป็น <laughs> ฉันจะแกล้งทุกคนเลยเอ้ยไม่เอาไม่เอา เอาเป็นเฮ้อฉันจะแกล้งทุกคนเลยฮ่าฮ่าวันนี้ ก็นั่นแหละนะครับนะ ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นแบบ single player ดูก่อนนะฮะเอาละนะครับ ภารกิจแรกของเรานะครับ คือการไป paint เอ้ยไม่ใช่ไป paint นะครับนะไป paint อะไรล่ะนะครับ ไป paint กำแพง ห้องดนตรีอ่ะนะครับนะในห้องดนตรีนะครับนะเอาละวันนี้นะครับ
โอ้วันนี้ฉันคือไอเด็กชั่วเฮ้อได้อยากมีเรื่องหรือเปล่า
เฮ้ยไก่ แกมันนักเลงสุดชั่ว
โอ้ใช่แล้ว
เอาไหมล่ะเออโอ้ยนี่กูต่อยคืนนี่แน่นี่แน่
โอ้โอ้เคยต่อยเก่งกันนะเนี่ยไอ้เนิร์ด
เออฉันก็ต่อยเก่งเหมือนกันสินี่ฉันไปเรียนมวยไทยมารู้จักเปล่า you know มวยไทย
ดูโนมวยไทยอะไรล่ะนี่นี่โดนฉันเตะเลยเตะตูดอ่ะ
เอาเอา เบยแพ้มันได้ไงวะเดีย อ้าวหายไปเลยนะครับนะ อ้าว อะไรวะ
เอ้นายนายอย่าทำฉันเลยเนาะเฮ้ยฉันไม่ทำนายหรอกโอเคเอาล่ะฉันไป paint ภารกิจต่อโอ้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 คุณครูนี่หว่าคุณครูนักศึกษา
โอเคเอาละมาสำรวจกันนะครับว่าในนี้มีอะไรบ้างครับนะ เอาละต่อมานี่ห้องอุ้ยห้องกีฬาไว้เฮ้ยโอ้เล่นกีฬากันเว้ยโอ้โหแมปโคตรกว้างเอาละนี่แหละสเปรย์เสร็จชั้น เอาละมาภารกิจสเปรย์สเปรย์ยังไงวะ เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ยเอ้า อะไรวะอยู่ดีก็ตัวอ่อน กด L คืออะไรอ่ะ สปาวตัวอ่อน <laughs> แม่งเอ้ยอะไรวะ
โอ้โหคุณหมอครับโอ้โหผมปวดท้องเหลือเกินโอ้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 ผมกำลังจะใกล้ตายแล้วหรือเปล่าครับคุณหมอ
เธอไม่ใกล้ตายหรอกนะเธอไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหงั้นผมก็ปกติสินะ
เฮ้ยมึงดูกูซะก่อนกูเนี่ยไม่ปกติ
โอ้นายเป็นอะไรของนายนะ
ขำน่าดูเว้ยถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับนะเอาละมาทำภารกิจนะครับแม่งจะไม่ได้เล่นภารกิจอยู่แล้วไอ้ paint นี่มัน paint ยังไงวะนะครับนะเราจะต้องไปเอาที่ paint มาจากไหนอะเฮ้ยท่านผู้ชมหรือว่าเราต้องไปหาวะเฮ้ยมีของเปล่าไอ้นม
โอ้มีของอะไรอ่ะ
ก็ของยังไงล่ะ
โอ้จะไม่เข้าใจที่นายพูดนะพวก
เฮ้ยปะโถเอ้ยฉันต้องการสเปรย์เข้าใจไหมเนี่ย อันนี้คือใครวะเนี่ย
เฮ้ยแกระวังตัวหน่อยสิเฮ้ยฉันเป็นผู้คุมตรงนี้นะเว้ยสำหรับเด็กชั่วๆอย่างแกเนี่ยแกคนโดนตืบ
ฉันเด็กชั่วอย่างนั้นเหรอเฮ้ยปะโถเอ้ยตัวใหญ่กว่าฉันอีกเขนะเว้ยโอเคสงสัยผมคิดว่ามันน่าจะให้เราเข้าไปหาในโรงเรียนซะมากกว่านะครับสเปรย์หรือเปล่าฮะ เอาละเฮ้ยสเปรย์มันอยู่ไหนหมดวะอันนี้ห้องพักครูนี่หว่าครับห้องครูใหญ่หรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้คืออะไรห้องประชุมหมออุ้ยเจ๋งว่ะนะครับนะสเปรย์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 อยู่ไหน สเปรย์มันอยู่ไหนห้องวิทยาศาสตร์ป่ะเฮ้ยนายเห็นป่ะของอ่ะว่าแต่แกดิหน้าตาเหมือนฉันมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยก็ฉันน่ะหน้าตาเหมือนแก เสียงฉันโคตรต่ำเลยเห็นไหมเนี่ยแต่หน้าตาเราเหมือนกันฉัน
อยากนั่งตรงเนี้ยขอนั่งหน่อยได้ป่ะ
เฮ้ยไม่ให้นั่งเว้ย
มาลุกขึ้นมาดิ
โอ้ยแกต่อยฉันไม่เข้าหรอก
นี่เห็นชัดๆอยู่กูต่อยมึงเข้านี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอ้โอ้คุณครูครับอ๋ออ๋อโอ้คุณครูครับมาตีผมครับคุณครู
มึงเรียกใครไม่มีคุณครูไว้นี่นี่นี่ฉันจะนั่งตรงนี้
โอ้ ฉันขอนอนท่านี้แล้วกันไปแหละขึ้นสว่างแป๊บ
โอ้โหนะครับนะแม่งว้าไปเลยนะฮะโอเคสงสัยตรงนี้ไม่มีนะครับนะสเปรย์อะไรสักอย่างที่เราต้องการเนี่ยอ้าวมาอีกแล้วนะครับนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มึงเห็นร่างมึงไหมเนี่ยกูเจอผีหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยกูเจอผี
อะไรอ่ะ เจอผีอะไรวะ อย่าพูดดิฉันตกใจแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะครับนะนั่นไงร่างมึงมึงเห็นร่างตัวเองไหมเนี่ยชิบหายแล้ว นะครับนะผีวิญญาณหลุดออกจากร่างแต่ไม่รู้ตัวนะครับนะ นะครับไอหมอนี่เอ้ยมึงเป็นผีมึงรู้หรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่รู้เว้ยฉันไม่รู้
เฮ้ยหยุดก่อนนายหยุดก่อนบอกให้หยุดยังไงล่ะเฮ้ย
โอ้ฉันไม่หยุดเว้ย
เลยหรือว่าเราเห็นแค่คนเดียวนะครับนะรู้สึกไม่มีใครเห็นไอ้หมอนี่เลยนะครับนะเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
อ๋อแกตีฉันทำไมเนี่ยโอ้ฉันเป็นผีแล้วนะเว้ยโอ้
นายต้องรู้ตัววิ่งไปแล้วโอ้
ไปแล้วแม่งเอ้ย
นะครับนะ
โอ้หนีหนีหนีเร็วหนีเร็วโอ้โหไอ้คอยมันเป็นหมอป่าแล้วบอกเนี่ย โอ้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 อย่าตีฉันเลยนะฉันเป็นแค่ผีขอโทษนะที่มาหลอก
แกกลับเข้าร่างมาเดี๋ยวนี้
ไม่ฉันกลับไม่เป็น
มากลับไม่เป็นมึงก็หนีซะโอ้โหขาลอยนะครับกระดูกมัน อ่อนปวกเปียกเหลือเกินนะครับกระดูกเนี่ย มีถังดับเพลิงด้วยอ่ะถังดับเพลิงดูดินะครับถังดับเพลิงทำอะไรได้ กดแท็บใช่ไหมนี่แท็บเว้ยเฮ้ยนี่แท็บนะครับ นี่ถังดับเพลิงฉีดดูดิฉีดยังไงวะ ฉีด ฉีดโอ้ยเจ็บแต่อ๋อมึงทำอะไรเนี่ยบักคอย
โอ้โหก็เพราะว่าเล่นสนุกจังไงล่ะ สนุกจริงๆเลยฮ่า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 
แล้วมึงจะแอบเสียงทำเตี่ยอะไรวะเนี่ยฮะโอ้นะครับเอาละตอนนี้เรามี
ถังดับเพลิงนะครับไอ้นี่บอกโอ้โหเกรดฉันตก
เฮ้ยกูเจอไปอีกแล้ว กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้กูเจอมึงนี่แหละ
วิ่งหนีแล้วไอ้คอยมันมาแล้ว วิ่งหนีแล้วจะไล่ต้อยตีกูเลยกูขอร้องละ
ไม่สนนะเว้ยอย่าขวางทางเว้ยจะจับมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้โหเนียนเนียนเนียน
มึงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยหยุดก่อนไอ้ดูนะครับนะ
ฉันน่ะ
ฉันอะไรโอ้โหไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ยนะครับนะมึงไม่เดียนเลยนะเนี่ยมึงไม่เดียนมึงรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
เอาล่ะเนี่ยฉันเป็นแค่บอทคนหนึ่งเหรอนะไม่มีใครรู้จักฉันได้
มึงบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยกูก็เดินตามมึงมาติดๆมึงจะมาหลอกกูได้ไงเนี่ย
โอ้วิ่งแล้วไอ้คอยไปต่อยฉันวิ่งหนีแล้วโอ้เข้าคลาสเรียนดีกว่า ว่าไงนายจำฉันได้หรือเปล่า
จำได้ดิมาโถ
วิ่งหนีตัวรอดวิ่งหนีตัวรอด
มึงเป็นอะไรมึงเป็นไบโพล่าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเจ้าโอ้ยกูต่อยผิดชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็วแท็บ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 มีระเบิดอยู่นี่นี่นี่มีระเบิดนี่โยนระเบิดกูเปลี่ยวไปนอกโลกไอ้ชิบหายอ๋อเด่นอ๋ออ่ะอ่ะอ๋ออ๋อ บ้าบอโอ้โหเจ็บเลยนะครับโอ้โหโอ้ยท้องฉันแม่งเลย แต่ก็ดีแล้วเราหนีจากเจ้าหน้าที่ได้ เท่านี้ก็ดีแล้ว เฮ้ย ไม่ได้การเซ็งเลย เซ็งเจ็บก็เจ็บท้องปะโถเอ้ยกระเด็นออกมาจากนอกเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันไปไหนของมันวะไอ้ตะกี้เฮ้ยเดี๋ยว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  ไปเร็ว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 โอ้ยมันอยู่ไหนวะไอ้หมอนั่น มันกระเด็นมาทางนี้ไม่ใช่หรอเฮ้ยมันไปไหนของมันวะไปเร็ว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 ไปแล้วกูวิ่งแล้วเว้ย แม่งเฮ้ยไม่น่าโยนระเบิดใส่มันเลยเฮ้ยท่านผู้ชมผมหาห้องเอ้ยนี่อะไรอะห้องดนตรีไม่เจอเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนะครับนะนี่ไงสเปรย์ปะโถเอ้ยพูดปุ๊บเจอปั๊บนะครับนะทำไมไม่ได้พูดปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็พูดปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอะไรเนี่ยกูพูดอะไรของกูเนี่ยนะครับนะโอเคเอาละได้สเปรย์ไปพ่นแล้วเว้ยฉันคือเด็กเร็ว นี่เจ็บท้องก็เจ็บแต่ฉันจะกระโดดไปเพราะฉันยี่ห้าเอากระดูกอ่อน กูเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีก็กระดูกอ่อนแบบฉับพลันนะครับนะ เอาละต่อมานี่นายทำอะไรอยู่เนี่ย
ฉันกำลัง มองไปที่สาวคนนั้น
นายอยากจีบคนนั้นน่ะ
ใช่แล้วฉันมองมานานแล้ว
เอาไหมล่ะแต่ฉันเดินไปบอก ผู้หญิงคนนั้นให้ว่านายชอบแล้วนายก็เข้าไปคุยเลย
จะดีเหรอ
เฮ้ยจะเดินขวางทางสิครูนี่จะเดินขวางทางได้ไหมเอาจะเอาหยิกหัวกูแล้วหยิกหัวกูแล้วอุ้ยคอยเอ้าอะไรวะ เอ้าเรียบร้อย mission fail นะครับนะ <laughs> ก็คุณครูเดินสวนผมอ่ะเอาละต่อมาขอเริ่มภารกิจใหม่ไก่พวกนี้นะครับนะไอ้พวกนี้บอกโอ้ยคอยแกเนี่ยโง่จริงๆเลยทำครูจับได้สเปรย์ที่ได้มาก็เสียหมดปะโถเอ้ย ขอโทษครับพี่ครับผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่เฮ้ยถ้าแกอยากอยู่แก๊งกับเราเนี่ยแกก็ต้อง4ห่อใส่หม้อ2ห่อใส่ไข่2ฟองลูกพี่พูดอะไรอ่ะโอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะได้ยินมาจาก TikTok แม่งอะไรก็ไม่รู้นะครับนะโอเคเอาละกลับไป paint ภารกิจเหมือนเดิมดีกว่าเอาละมาได้สเปรย์แล้วขอพ่นสักหน่อยเถอะมันไส้นะครับนะ นี่มาได้แล้วปั๊บปั๊บนี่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 โอเคไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นนี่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 เรียบร้อยเสร็จชั้นแล้วหนึ่งที่ฮ่าฮ่าไอกระเป๋าเด็กเนิร์ดดีด้วยเสร็จกูปะจ๊ะปั๊บปั๊บปะจ๊ะเอา ทำไมกูเพชรใส่หลังมึงไม่ได้วะ
ก็เพราะว่าฉันมี
ยันยังไงล่ะทุยไม่ใช่แล้วนะครับ ทำไมกูเพชรมันไม่ได้วะโอเคเอาละช่างมันทำภารกิจก่อนเว้ยนะครับนะภารกิจต้องเป็นรูปตัวละครยิ้มแล้วกันนี่เป็นปริศนานะครับนะนี่ เราต่อมาไปตรงไหนอีกนะครับไปตรงนู้นนะครับแต่ว่าอุ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะโอ้นี่มันไม้เบสบอลนะครับโอ้โหเจ๋งเลยนะครับนะมีลูกบาสไหมลูกบาสเก็บได้ปะเก็บได้ปะลูกบาสเก็บได้ไหมอยากเก็บลูกบาสอ่ะเก็บกันว่านะครับนะอยากได้อ่ะนะครับนะโอ้โหถ้าเล่นลูกบาสมานี่เจ๋งเลยนะครับลองเอามาเบสบอลลองฟาดคนอื่นดูไหมแล้วนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ย มีเชือกด้วยไหมเฮ้ยนะครับนะลองมาเบสบอลก่อนนะครับนะมาเบสบอลบอก ไอ้นี่บอกไหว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  มันพูดอะไรของมันว่าไอ้นี่มันตอบว่าไง
พูดอีกก็เดินนะครับ
มันพูดภาษาอะไรเนี่ยเกาหลีญี่ปุ่นก็ไม่ใช่คุยกันยังไงวะเนี่ยอ่ะไอ้นี่แหละนี่แหละฟาดแม่มเลย
คนหนูน่ากันนะตัวละ
เป็นไรอันนี้บอกเงี้ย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  ว่าเงี้ย ว่าเงี้ยนี่ว่าเงี้ยอะไรแล้วปะโถเอ้ยนี่ก็
พูดอย่างนี้เหมือนกัน
นี่อะไรวกคำวกคอมันคืออะไรแล้วนะครับนะเฮ้ยเดี๋ยวผู้คุมมาผู้คุมมาผู้คุมครับผู้คุมครับไอ้นี่มันตีผมครับผู้คุมครับนี่ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ
โอ้ยทำอะไรระวังด้วยเนี่ยเฮ้ยมันจะโดนชาร์จไอ้เด็กอย่าเล่นกัน
เล่นอะไรล่ะครับมันต่อยผมเนี่ย
กูก็มึงอยู่มั้งกูก็ขี้หูก็ก็
กูจะกูกะโกกะโกอะไรเราเอ้ยโอ้โหผู้คุมไปช่วยเลยอะไรวะนะครับนะเซ็งเลยนะครับไหนลองใช้เชือกดูดินะครับไอ้นี่บอกกูอีกก็เอาโอ้ยังต่อยกูอีกยังต่อยกูอีกกูดึงจะไปต่อยกูแล้วนะครับนะมานี่ดิคันชิโร่โอ้กะกุกิโกกะโกกะโกโกกิโกกิโกกะ โกกิโกโก โกเก โกกะกิโกกะสงสัยมันเรียกกุ้งนะครับนะกุ้งเก่งโกกะโกโกโกกะนะครับนะกูสงสารมากกว่าโอเคกูปล่อยมึงก็ได้พวกกูปล่อย โอ้โหมันยังตีกูได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนปล่อยเป็นยังไงวะเนี่ยนะครับนะอ่ะปล่อยมัน ปล่อยมันเถอะปล่อยมันโอ้กุกกิโกเกโกนะครับแล้วโกเก กุกกิโกกานะครับโอ้โหแม่งมีคนบ้าไล่ตามนะครับไอหมอนี่อ้าวกูเจอผีตัวเองแล้วนี่ทุบแม่งเลยนะครับนะ
มึงตีกูทำไมวะเนี่ย
โอเคเอาละต่อมาทำภารกิจต่อนะครับแต่ยังมีไอ้กุ้งกิกุกกิกุกกะเอ้านั่นไงมันมาแล้วไอ้ไฟเอ้ยมึงอะไรนักหนาเนี่ย เลิกตามกูได้แล้วรำคาญเว้ยเฮ้ย ฉันจะเพ้นมาตกเอ้าโอ้โหมึงไม่จบใช่ไหมมึงไม่จบใช่ไหมมึงมานี่มึงมานี่
กุกกิโกโกโก
กุกกิกุกกะโกกะนะครับนะกูบอกแล้วว่าอย่ากวดส่งติงกูเนี่ยมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวกูพาเล่นรถไฟเหาะมานี่มานี่มานี่กุกกิกุกกะโก กุกกิโก กุกกิโกโก นะครับนะ เอานี่มึงอยู่นี่เลยนี่ทำให้ตัวมึงติดบั๊กเลยนะครับนะอยู่นี่แหละกุกกิกุกโก กุกกิกุกุกกิกุกโกกุกโก กุกกิกุกโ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 ก มึงพูดภาษาอะไรวะฮะอยู่นี่แหละนะไอ้หนูนะครับไปละนะครับนะ โอ้ แล้วต่อมาก็เพชรอะไรต่ออีก2อันนะครับนะแต่ระหว่างทางผมหมั่นไส้ไอ้นี่ว่ะมันสำออยอ่ะ
ฉันเจ็บเหลือเกิน
เจ็บนักใช่ไหมมานี่มานี่เดี๋ยวกูพาไปเที่ยวเดี๋ยวกูพาไปเที่ยวนะพวกเดี๋ยวก่อนจับมันได้ไหมเนี่ยโอ้ยไม่ได้นะครับเสียดายนะครับนะคุณพยาบาลครับไอ้นี่มันหายยังครับเนี่ย
ฉันว่านะเขายังไม่หายนะนายคอย
อย่างนั้นเหรอครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวผมทำให้แม่งตื่นเองแล้วกันนะครับนะโอเคด้วยนี่แล้วกัน นี่เนี่ยนี่เนี่ย
โอ้นายตีฉันทำไมเนี่ยนายคอย
โอ้ยปะโถเอ้ยตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะโอเคสงสัยคงไปจบที่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนบอก
ว่าไงคอยจะมาพาฉันจีบหญิงเหรอ
ไม่พามึงจีบหรอกนี่กูจะพามึงไปเที่ยวว่ากูจะลากควายไปนะครับนะ
ฉันไม่ใช่ควายคอยฉันไม่ใช่ควายอ๋อช่วยด้วยมันลากกูอยู่
นะครับนะนี่เอาไปสังเวยให้รุ่นพี่รุ่นพี่บอกเฮ้ยดูไอ้คอยนี่มันเอาใครมาวะนะครับนะ
นี่โอ้ช่วยด้วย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 
ไอ้คอยมึงเอาใครมาวะเนี่ยผมหมั่นไส้มันน่ะผมแค่อยากเอามันมาน่ะ อ่ะโอเคนี่ฉันจะสอนนายจีบสาวด้วยนี่ส่งจดหมายรักผ่านกระดาษจรวดนี่เจ๋งป่ะ
โอ้มันดียังไง
อ่ะก็อย่างนี้ไงถ้านายไม่จีบหญิงคนนั้นจากระยะทางประชิดนะหรือว่าไม่กล้านะฉันบอกเลยว่านี่ทางนี้แหละดีที่สุดแล้วก็คือส่งจดหมายดูดินี่โยนไปเลยปักที่ฮ่าเป็นไงแล้วเธอก็รู้ตัวเจ๋งป่ะ
โอ้นายแม่งสุดยอดมากเลยอ่ะ
อ๋อผมพอดีผมจะลักพาตัวไปนะครับโทษดีโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยมันลักกันกลางแจ้งอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหนะครับนะนี่ฉันเอามาให้แล้วพวก
โอ้ฉันไม่ต้องการทำแบบนี้ฉันต้องการจะจีบเธอรักเธอจริงๆ
เธอเอาฉันมาทำไมเนี่ยนายคอย นายอ้วนมันชอบคุณนะครับเฮ้ยไอ้คอยมึงทำอะไรวะเนี่ยมึงเอาคนแปลกหน้าเข้ามาในกลุ่มเราทำไมวะเนี่ยขอโทษครับพี่ครับผมขอเคลียร์ความรักสองคนนี้ก่อนนะครับนะไม่งั้นผมจะนี่ฟาดแม่มเลยนะครับอ้าว ศึกดวลสองคนนั้นแทนชิบหายแล้วไอ้อ้วนมันเอาเรื่องกูแล้ว
โอ้ไอ้คอย อยู่นะเว้ยโอ้ฉันจะตีแกโอ้ฉันมีสนับมือพร้อมต่อยหน้าแกด้วย
ว่าจะตำรวจมา ช่วยกูทีไอ้อ้วน กูโดนเลยเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับโอ้โห เซ็งเลยนะครับนะเจอคุณครูกักบริเวณอีกใช่ไหมเนี่ยอ้าวเจอใครแทนวะเนี่ยฉันก็เพิ่งเดินกักบริเวณมาโทษทีไอ้ดิเอ้ามึงออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ
ใช่แล้วนะสิฉันหาเจ็บท้องแล้ว
เอาล่ะงั้นถึงเวลามึงไปกับกูแล้วแหละ
ไปไหน
ไม่ไปอ้าช่วยด้วย มันลากกลัวจากห้องเลยไฟ นะครับนะ อ่ะโอเคแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับนะไม่ได้เล่นภารกิจหาอะไรเลยนะครับมาเล่นแต่แบบ <laughs> ปั่นป่วนในเกมนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นเท่านี้นะครับในการเล่น Bad Guy at School นะครับนะก็โอเคสำหรับวันนี้พอแค่แหละบาย